สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์วีไอพี เนาะ จะวันที่ 22 หรือ 23 มิถุนายน ปี 66 นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับ VIP ตัวเด่นก็คือ 7 กับ 0 1 กับ 4 เนาะ 70 71 73 74 40 41 42 43 47 704 471 014 043 จับคู่ก็ 0 7 7 0 1 4 4 1 0 4 4 0 เนาะ 1001 นะคะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์3ก็ 6 5 ก็ 8 50 51 53 56 58 80 82 85 86 8 5 6 3 6 5 6 8 3 แล้วก็ 6 8 2 จับคู่ก็ 3 6 6 3 5 8 8 5 6 8 8 6 3 5 5 3 เนาะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเนี่ย ได้ไม่งั้นเพื่อนๆก็จับ 3 3 6 0 5 8 2 5 8 1 ก็ได้นะ 704 142 147 142 147 จับคู่ลุ้นนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางเนาะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ